สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับเดียอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในลุคนี้เลยลุคนี้นะคะจะให้ความที่รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ดูหวานนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าแต่งยังไงบ้างแล้วก็ใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเดียเป็นรอยแผลที่คางเยอะมากเลยเพราะว่าเป็นสิวแล้วก็ไปแกะนะเดี๋ยวเรามาเริ่มลงสกินแคร์กันก่อนเลยนะคะวันนี้จะใช้เป็นตัวนี้ เวลามีรอยแผลอย่างนี้มันจะแต่งหน้ายากมากเลยเพราะว่าตรงนี้มันจะแห้งแล้วมันจะเป็นคราบนะคะ ก็ตอนนี้ก็พยายามไม่แกะมาแล้วล่ะเพราะว่าถ้ามันตกสะเก็ดมันก็จะหายช่วงนี้หน้าเป็นสิว อุดตันดันออกมาเพราะว่านี่กำลังทดลองใช้สกินแคร์ยี่ห้อหนึ่งอยู่นะคะแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะดันสิวอุดตันออกมาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทาลิปมันกันวันนี้จะใช้เป็นตัวนี้เลยเป็นของลิปบาล์มของไอรานะคะอันนี้เป็นกลิ่นนมกลิ่นหอมมากกลิ่นเหมือนนมอัดเม็ดของแบบจิรดากลิ่นเหมือนอันนั้นมาก แล้วก็ต่อไปนะคะเราจะใช้เป็น primer ตัวนี้นะคะของ Etude ที่จะช่วยปรับสภาพผิวนะแล้วก็ใช้คู่กับฟองน้ำของ Olive Young นะคะ แล้วก็ใช้กับสเปรย์ ให้มันแบบชุ่มๆนิดนึงตัวนี้เป็นสีม่วงนะจะทำให้ผิวแบบกระจ่างใสขึ้นจริงถ้าช่วงนี้หน้าเราเป็นรอยแดงๆนี้ความจริงใช้สีเขียวก็อาจจะเหมาะกว่าแต่ว่าเดียมีสีม่วงนะคะแล้วปกติก็ใช้สีม่วง เครื่องสำอางเนี่ยติดโทนแล้วก็ ปรับสภาพผิวด้วยนะเป็นแบบ makeup base ด้วย โอเคค่ะต่อไปนะคะเราจะมาปรับสภาพผิวใต้ตากันต่อด้วยนะคะให้มันแบบดู bright ขึ้น ก็คือจะใช้ตัวนี้เป็น Etude Big Cover นะคะตัวนี้เป็น cushion ที่มาในรูปแบบคอนซีลเลอร์แล้วตัวนี้มันจะเป็นสีพีชคือมันจะช่วยทำให้ใต้ตาเราดูสว่างขึ้น นี่ มันจะแบบไม่ใช่สีเหมือนคอนซีลเลอร์ปกตินะคะคือเดียจะลงตัวนี้เนี่ยก่อนที่จะลงคอนซีลเลอร์ปกติเพราะว่ามันจะแบบทำให้ใต้ตาเดียดูแบบดู bright ขึ้นมากๆเลยกว่าการลงคอนซีลเลอร์เดี่ยวๆนะ หรือถ้าใครใต้ตาไม่คล้ำมากอะลงตัวนี้ตัวเดียวก็พอแล้ว หน้าตอนนี้ก็ดูตื่นขึ้นมากๆเลยดูแบบ สว่างกระจ่างใสต่อไปเดี๋ยวเรามาลงคอนซีลเลอร์กันนะคะก็คือเดี๋ยวจะใช้เป็นตัวนี้เป็น Benefit รุ่น Airbrush นะคะ ความจริงเราลงตัวเมื่อกี้มันก็สามารถแทนคอนซีลเลอร์ได้แล้วนะแต่ว่าเดียเนี่ยเป็นคนที่ใต้ตาคล้ำมากฉะนั้นใช้ตัวนี้เสริมเข้าไปมันก็จะช่วยทำให้ ปกปิดใต้ตาได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ดูเนียนมากขึ้น ตัวนี้เนี่ยสามารถลงเป็นใช้แปรงหรือว่าใช้นิ้วก็ได้นะคะตัวนี้เนี่ยเนื้อนุ่มมากๆเลยเนื้อมันแบบ เนื้อครีมนุ่มๆนะคะเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่ตกร่องนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่แบบทุกคนจะยังเห็นคือรอยสิวใต้คางมันยังแบบไอ้นี่มากแต่ว่าเดี๋ยวเดียจะลองใช้รองพื้นวันนี้ที่เตรียมมาก่อนนะคะถ้าสมมติมันไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยเพิ่มคอนซีลเลอร์เข้าไปที่ใต้คางตรงนี้นะโอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาลงรองพื้นกันเลยวันนี้เราจะใช้รองพื้นตัวนี้นะคะอันนี้นะคะเป็นรองพื้นของโซล่าตัวนี้ใช้ดีมากๆนี้เป็นสีเบอร์20นะ แล้วก็จะใช้ลงกับฟองน้ำเหมือนเดิม ตัวนี้เดียชอบมากๆเลยเพราะว่ามันให้ผิวที่เนียนแล้วก็ปกปิดดีแล้วก็ฉ่ำวาวแล้วก็ผิวแบบเนียนเด้งติดทนทั้งวันเลยอะ มันก็สามารถบิวเพื่อที่จะปิดรอยสิวได้นะคะอย่างที่แบบทุกคนเห็นใช่ปะว่าเมื่อกี้แบบรอยสิวใต้คางตอนนี้มันก็โอเคนะ วันนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าคิ้วเดียตรงนี้มันดูแหว่งๆเพราะว่าเดียไปพรีออเดอร์อันนึงมามันเป็นแว็กซ์แบบละลายแล้วทำเองนะคะเดียก็มีถ่ายคลิปรีวิวเกี่ยวกับการแว็กซ์ขนที่ทำเองไปด้วยเดี๋ยวยังไงก็จะเอามาให้ทุกคนดูกันนะคะเพราะว่ามันคือผลงานที่ทำให้คิ้วแหว่งแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดูกันนะคะว่ามันดีไหมต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามา shading แล้วก็ไฮไลท์หน้ากันใช้ตัวนี้เลยเป็น Etude Play 101 นะตอนนี้ชอบใช้ตัวนี้มากนี้เป็นสีเบอร์2นะคะ ว่าสีมันธรรมชาติดีเช็ดหน้าได้แล้วก็เอาไปทำได้อีกหลายอย่างเลยนะตัว Play 101 นี่คือแบบเอาไปแต่งตาก็ได้เอามาทาปากก็ได้นะ ตรงเหน่ง วันนี้ไม่ได้เก็บผมเพราะว่า หาที่เก็บผมไม่เจอนะคะก็โหเหนียงเรา ใครอยากได้เข้มได้แน่นกว่านี้นะก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้นะ ต่อไปนะคะเราก็ใช้เคสตัวนี้เป็นระบายถมทับด้านในนะ ก็จะเหมือนเดิมเลยคือใช้สีเข้มนะคะระบายตรงหาง ก็ใช้สีอ่อนนะคะระบายตรงหัว ชิบชิบ จากนั้นนะคะก็ใช้แป้งฝุ่นของ Supermom นะ ลงกับแปรงให้ทั่วๆหน้าเลย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งตากันเลย เราจะใช้ตัวนี้ก่อนนะคะ เป็น Eye Primer นะคะของ Wet n Wild ตัวนี้ใช้ดีแล้วก็ราคาไม่แพงเลยชอบมาก ทำให้ Eyeshadow ติดทน เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาแต่งตากันโดยใช้ palette ตัวนี้เลย ตัวนี้แบบภูมิใจนำเสนอมากๆ เพราะว่าตอนนี้เดียอินกับมันมากเลยนะคะ อันนี้เป็น Etude Personal Color Palette นะคะ อันนี้เป็นสีรุ่น Warm Tone นะ แนะนำให้ทุกคนไปตำแต่ตัน สวยไหม มันเป็นโทนที่อุ่นแล้วก็แต่งได้ง่ายนะคะ แบบแต่ง everyday look ได้ แต่งกลางคืนได้ แต่งสุภาพได้ มันเป็น palette ที่คุ้มมากๆเลยนะคะ ที่ช็อปไทยเนี่ยจะประมาณ 1,600 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะปัดมาสคาร่ากันใช้ตัวนี้เลยเป็นของ Touch in Sol นะคะ ตัวนี้เดีย ได้แถมมาจากตอนไปพรีออเดอร์ ปรากฏว่าใช้ดีมากเลยตัวนี้มันแบบ เรียงเส้นสวยแล้วมันก็ยาวดีมันดูแบบ สวยแบบเป็นธรรมชาติอะ มันเรียงเส้นสวยเป็นธรรมชาติแล้วมันก็ แบบไม่ไหลไม่เยิ้มอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ มันดีมากเลย ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะคะเพราะว่าได้แถมมาฟรี แล้วก็ต่อไปนะคะเราจะมาปัดแก้มกันจะใช้เป็น2ตัวนี้เลยอันแรกนะคะที่เราจะใช้เป็นของ Eclipse อันนี้เป็นสีเบอร์10นะเขาบอกเป็นสีใหม่ของเขาคือมันจะเป็นแบบ น้ำตาลน้ำตาลนูดๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบเดียไม่เคยมี blush on สีแบบนี้เลยแต่พอแบบได้ลองใช้แล้วรู้สึกมันเข้ากับช่วงที่ผ่านมามากเลยที่แบบเป็นแต่งหน้าโทนสุภาพนะคะและเดียก็ยังมีเบอร์8เบอร์9แล้วก็เบอร์10นะคะปัดนัวๆปัดแล้วแบบดูแพงมากๆเลยนะ9นะคะมันก็จะเป็นแบบ น้ำตาลน้ำตาลเหมือนกันสวยไหมสวยเนาะมันแบบ สวยอะ เราปัดผสมไปด้วยได้ไหมเนี่ย หยิบมาแล้วก็ใช้หน่อยแล้วกันเนาะ สวยจริงๆนะคือแบบไม่เคยทา blush on สีแบบนี้ยังชอบเลยแล้วก็มีสีเบอร์8ด้วยนะคะสีนี้จะเป็นแบบชมพูหวานๆนมๆดูแบบว่า เหมาะกับ everyday look <laughs> อะไรประมาณนี้อันนี้เนี่ยก็ใช้แบบเป็นโทนสุภาพได้นะทุกคนคือแบบสีมันจะเป็นแบบน้ำตาลธรรมชาติมากๆเลยน้ำตาลแบบไม่ใช่แบบน้ำตาลที่แบบเป็น bronzer นะคือมันจะแบบน้ำตาลตุ่นๆดูแบบกำลังดีมากๆปัดสีเดียวมันก็จะประมาณนี้สีเดียวเดี๋ยวว่าก็สวยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะใช้อันนี้ด้วยนะคะเป็นของ Oriental Princess นะคะอันนี้เป็นสีเบอร์15คืออยากจะเมาท์มอยว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งเดียได้ไป Oriental Princess นะคะแล้วก็วันนั้นเขาให้โหลดแอปใช่ปะแล้วปรากฏว่าลด 50% ชิ้นที่2วันนั้นเดียซื้อเซตพีชมานะคะทั้งเซตเลยแล้วก็มีซื้อ blush on มา2อันคือเพิ่งรู้ว่า blush on ของ Oriental Princess เนี่ยมีเยอะมากๆคือแบบมีเป็น 10-20 สีอะคือมันหลายสีมากๆเลยแล้วแบบสวยทุกอันนี่พูดเลยว่าแบบสวยมากคืออยากได้อีกหลายสีมากนะคะนี่ก็ซื้อมา2สียังไงใครนะคะอยากดูรีวิวเนี่ยก็ดูได้ตาม Twitter Fanpage IG นะคะนี่ก็จะมีรีวิวพวกของกระจุกกระจิกแบบนี้อยู่เสมอๆเลยนะคะเมื่อกี้นะคะไปหาของมาปรากฏว่า blush on ที่เอาที่โชว์ให้ดูเมื่อกี้ว่าของ Oriental Princess ที่จะทาอีกสีนึงอะคือเมื่อกี้หยิบผิดสีนะคะสีที่จะเอามาทาคือสีเบอร์6แต่ว่าสีที่เมื่อกี้หยิบมาโชว์คือเบอร์15นะคะมันก็จะเป็นแบบโทนชมพูแล้วก็โทนส้มแล้วก็ blush on ของ Oriental Princess รุ่นที่แบบเท่าที่วันนั้นไปลองนะคือโดยส่วนมากเนี่ยจะแบบมี glitter แบบบางๆคือแบบมันทำให้ผิวดูฉ่ำวาวแล้วมันสีน่ารักมากๆเลยนะคะราคาประมาณอันละ100นิดๆไม่เกิน200 บาทนะคะแล้วก็ตลับเล็กพกพาง่ายมากๆเลยแล้ววันนี้นะคะที่เราจะปัดทับคือสีตัวนี้ตอนนี้แบบเดียใส่เสื้ออยู่นะคะทุกคนแบบกลัวทุกคนจะสับสนคิดว่าเดียไม่ได้ใส่เสื้อคือเดียใส่เสื้ออยู่แต่ว่าตรงเนี้ยมันหลวมมากๆเลยอะเดียก็เลยไม่รู้ว่าเขาให้ใส่อย่างนี้ หรือว่าให้ใส่แบบเปิดไหล่เพราะว่าเดียใส่แบบนี้แล้วมันแบบหลุดตลอดเวลาเลยเพราะว่ามันตรงแขนมันค่อนข้างใหญ่นะ โอเคมา โอ้สีชัดมาก โอเค เราจะมาปัดไฮไลท์กันหน่อยนะคะ วันนี้จะใช้ ไฮไลท์จาก palette นี้ไม่ค่อยได้ใช้เลย palette นี้ โอ้ฝาหลุดแล้วด้วยฝาหลุดฝาพัง เราจะใช้สี ไหนดีอะ สีนี้แล้วกัน ใช้กับแปรงนี้ก็ได้ คืออันนึงที่เดียคิดไว้คือจะทา Peripera เบอร์ 10 เข้าไปก่อน แล้วจากนั้นก็ทาเบอร์ 9 เข้าไปข้างในนะ เพล่าเบอร์ 8 เดี๋ยวเราจะมีswatch สี Peripera เบอร์ 6 ถึง 10 ด้วยนะคะ ยังไงรอดูกันได้นะ ตอนนี้หน้าเราก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่า เดียรู้สึกว่าอยากให้ลิปมันตุ่นๆกว่านี้นิดนึง ฉะนั้นเดียจะใช้ตัวนี้เลยนะคะ เป็น นี่ Etude Play 101 นะ ตัวนี้เราจะใช้สีน้ำตาลที่เราใช้ shading อะทาผสมเข้าไปนะคะ ให้มันดูน้ำตาลอุ่นๆกว่านี้นะ แล้วก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เดียด้วยนะคะ กด subscribe ข้างล่างนี้เลย แล้วก็ยังไงใครนะคะที่แบบอยากติดตามกันเนี่ยก็สามารถติดตามกันที่ได้ที่ช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ IG แล้วก็ Twitter บ๊ายบาย วันนี้ไปแล้วนะคะ